สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับช่อง BIG BOY 77 นะครับ วันนี้มารีวิวนาฬิกา TIMEX นะครับ รุ่น Original University นะครับ เป็นนาฬิกาตั้งแต่ปี 2016 นะครับ ตอนแรกดูรุ่นอื่นไว้แล้วก็ กำลังจะจ่ายเงินแล้วล่ะ พอดีเหลือบไปเห็นตัวนี้ที่ฟอนต์มันนะครับ เป็นฟอนต์แบบ มีรูปแบบคล้ายกับอะไรบางอย่าง ผมก็เลยสนใจแล้วก็หยิบขึ้นมาดู สุดท้ายก็ไปหาข้อมูลนะครับ มันเป็นฟอนต์ที่มาจากเสื้อของกีฬานะครับผมในมหาวิทยาลัยครับ ซึ่งเขานำฟอนต์เหล่านั้นมาทำเป็น ตัวอักษรแล้วก็ตัวดีไซน์นาฬิกานะครับผมมีตรีตานะครับผมเป็นตัวเลขนะครับ ตัวนี้มันมีหลายตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็สีมันจะเปลี่ยนไปตามแต่ละ ตัวเลขนะครับผมมันมีเบอร์1เป็นสีดำ เบอร์8เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็เบอร์4เป็นสีเขียว อะไรประมาณนี้ครับ มีหลายสีเหมือนกัน ผมชอบสีเบอร์8มาก แต่ว่าก็เมืองไทยหาได้แต่เบอร์เนี่ยนะครับ เบอร์3นะครับ นาฬิกา TIMEX เนี่ยมันก็เป็นนาฬิกาของประเทศอเมริกานะครับผม ได้มา เมื่อวานนี้เอง ใส่ไปละ ตัวหน้าปัดนะครับ เป็นหน้าปัดสีน้ำเงินนะครับ แล้วตัวเรือนเป็นสแตนเลสสีเงินนะครับผม กระจกเป็น คริสตัลนะครับ Hardex คริสตัลก็ความแข็งระดับ 6 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ เม็ดมะยมไม่มีอะไรนะครับ ข้างหลังก็จะเขียนว่า Timex แล้วก็ เบอร์ของถ่านนะครับ ใช้เบอร์ CR2016 นะครับ กันน้ำ 50 เมตรนะครับ ใส่หนังก็เป็นแบบ leather นะครับ ก็ น่าจะอยู่ได้สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวอายุมันตั้งแต่ปี 2016 นะครับ มันก็จะมีความเสื่อมของตัวหนังตัวนี้อยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวทำสาย นาฬิกาใหม่โดยใช้หนังแบบจากอิตาลีนะครับ พอดีมี part ของหนังอยู่แล้ว ยังไม่ได้มีเวลามาตัด ก็กะจะทำใหม่หมดถ้ามันขาดนะครับผม คุ้มจริงๆครับเรือนนี้ โอเคครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ กับนาฬิกา TIMEX รุ่น Original University ครับผม Number 3 ครับ